สวัสดีครับ
สวัสดีครับดีเจบิ๊กครับ
สวัสดีครับผมดีเจดอสวัฒนากรครับ
ดอสบิ๊กคิคาปูครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ขอให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง SEEDSpace ของเรามีตังค์เยอะๆนะจ๊ะ
ครับ Happy New Year นะครับ ขอให้คุณผู้ฟังชาว
ครับ
Seed ที่คลิกเข้ามาดูคลิปนี้ใน SEEDSpace นะครับ
ครับผม
มีความสุขครับ
ถูกต้อง โดยเฉพาะ
สุขภาพแข็งแรงครับ
ใครที่คอมเมนต์นะ ข้างล่างนะครับ ใครที่คอมเมนต์เนี่ย ปีหน้าเนี่ย มีเงินไม่ต่ำกว่า100 ล้านแน่นอน
ใครที่กดไลค์นะครับ
ครับผม
มีแฟนหน้าตาดีเลยทันทีนะ
ถูกครับ และใครที่ไม่กดไลค์นะครับ แล้วออกไปเลยนะ ก็เดี๋ยวนี้ผมช่วยไปไหนเลยนะ
อุ๊ยอะไรเนี่ย เอาเป็นว่าใครที่ดูจนจบนะครับดูจนจบนะ
ครับ
ก็นั่นแหละขอให้คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับ ในปีหน้าปีกระต่ายแล้วขอให้แบบว่าดวงพุ่งเหมือนกระต่ายกระโดดเลยนะครับ
ครับ ครับผม ดวงพุ่งเหมือนผีพุ่งใต้เลยฮะ ขอให้มีความสุขมากๆครับผม สุขสันต์วันปีใหม่ฮะ สวัสดีปีใหม่ครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย